สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสนันท์ทองสานะคะ หรือเรียกว่าครูบิวค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ทางโรงเรียนวัดหญ้าปล้องได้มีการจัดการเรียนการสอน สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของออนไลน์ on hand แล้วก็ on demand ค่ะ ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในช่วงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ได้มีการจัดการเรียนการสอนบูรณาการรูปแบบ On Hand และ On Demand ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ก็จะมีการใช้แอปพลิเคชันของ Google Meet เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ คุณครูก็ได้มีการจัดเตรียมสื่อต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีความสนใจที่อยากจะเรียนและมีความตื่นเต้นในการเรียนค่ะ นั่นก็คือสื่อของ PowerPoint ซึ่งในการจัดเตรียมสื่อของ PowerPoint นะคะ ก็จะต้องมีรูปแบบที่มีสีสันสวยงาม ตื่นตา เพื่อให้นักเรียนมีความอยากที่จะเรียนและก็มีความตื่นเต้นในการเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ และเพื่อให้นักเรียนมีความสนุกในการเรียนมากขึ้นนะคะ คุณครูก็ได้สร้างเกมผ่าน แอปพลิเคชันของ Kahoot ค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่คุณครูจะนำข้อสอบมาอยู่ในแอปพลิเคชันของ Kahoot นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนร่วมกันเล่นเกม แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดค่ะ ซึ่งในการเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดในเกม Kahoot นั้น จะต้องใช้ในความเร็วในการตอบคำถามนะคะ ในการตอบคำถามนักเรียนที่ได้คะแนนสูงสุดก็จะเป็นผู้ผู้ชนะในเกมค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูมนัสนันท์ทองสัง หรือว่าคุณครูบิว ก็ได้มีการจัดเตรียมการเรียนการสอน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในหน่วยที่ สี่ ค่ะ เรื่องของปฏิกิริยาเคมีค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเนื้อหาจะสนุกแค่ไหน เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สาม มาพบกับคุณครูมนัสนันท์อีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องของปฏิกิริยาเคมีกันนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือ นักเรียนสามารถอธิบายการเกิดปฏิกิริยาเคมีรวมถึงการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอมเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีโดยใช้แบบจำลองและสมการข้อความได้นั่นเองค่ะ
เนชามาค่ะ
นิรชามาค่ะ ปิ่นพงมาค่ะ
พลอยพันธุ์มาค่ะ
พลอยพันธ์มาค่ะ โอเคค่ะ เราก็เช็คชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป เรามาเข้าสู่ในส่วนของเนื้อหากันเลยนะคะภาพใดบ้างเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ข้อที่หนึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหนเอ่ย
ทางเคมีค่ะ
ทางเคมี
อ่าเก่งมากเลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ข้อที่สองนะคะ รูปที่สอง
ทางกายภาพค่ะ
อ่าทางกายภาพค่ะ เก่งมากเลย ส่วนวงกลมสีน้ำเงินเป็นการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาสรุปกันว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีคืออะไร นั่นก็คือกระบวนการที่เกิดจากสารเคมีเกิดขึ้น เกิดมีการเปลี่ยนแปลง แล้วส่งผลให้เกิดสารใหม่ ซึ่งมีคุณสมบัติเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เข้าสู่กิจกรรมของเราค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของการเปลี่ยนแปลงของสารอุปกรณ์ก็คือถุงมือ ปิ่นพงถุงถุงมือ ทำไมต้องมีถุงมือ ถุงมือไว้ทำทำอะไรคะปิ่นพง
เพื่อป้องกันสารครับ
อ่าเพื่อป้องกันสาร ถ้าสารที่เราใช้ในการทดลองเนี่ยเป็นกรด เราจะต้องใช้ถุงมือในการป้องกันสารไม่ให้สัมผัสกับผิวของเรานั่นเองนะคะ คุณครูได้อธิบายอุปกรณ์ของการเปลี่ยนแปลงของสารไปแล้ว คุณครูก็จะได้ทำการทดลองโดยการเทกรดไฮโดรคลอริกลงในแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตดูดีๆว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ จับตาดูเลย
เกิดการละลายและเกิดฟองแก๊ส
อ่าเกิดการละลายหรือว่าเกิดแคลเซียมคาร์บอเนตที่มีขนาดเล็กลง
ขึ้น
แล้วก็เกิดฟองแก๊สเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะปิ่นพงษ์นักวิทยาศาสตร์เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วนั่นก็คือการบันทึกผลการทดลอง การบันทึกผลการทดลอง เราจะบันทึกผลโดยสารที่หนึ่งก็คือแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมคาร์บอเนตมีลักษณะอย่างไรบ้างคะแคลเซียมคาร์บอเนต
เป็นของแข็งสีขาวค่ะ
อ่าเป็นของแข็งเป็นเม็ดสีขาวนะคะ แล้วก็กรดไฮโดรคลอริกล่ะชมพูนุชกรดไฮโดรคลอริกมีลักษณะยังไงคะ
เป็นของเหลวใสค่ะไม่มีสี
อ่าเป็นของเหลวใสไม่มีสี แต่เมื่อเราเอาสองอย่างนี้มาทำหรือว่ามาเทรวมกันจะเกิดอะไรขึ้นเลย
เกิดฟองแก๊สค่ะ
เกิดอะไรขึ้น อ่าเกิดฟองแก๊สเกิดขึ้น แล้วก็มีอ่าแคลเซียมคลอไรด์มีขนาดเล็กลงนะคะอ่ะหยิบโทรศัพท์มาเลยค่ะ ใครไวใครได้ ใครเร็วใครได้ ผู้ชนะเท่านั้นถึงจะอยู่รอดนะคะ รหัสมาแล้วค่ะ แปดสามห้า แปดสามเก้าศูนย์ รีบกดเลยค่ะ มือต้องไวนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นมาได้เลย กดแล้วน้องเข้ามาแล้วนิชาเข้ามาแล้วค่ะ ให้เวลาสองนาทีในการเข้า เราจะเริ่มกันแล้วนะคะ สตาร์ทแล้วนะ ไป กิจกรรมปฏิกิริยาทางเคมี ข้อที่หนึ่ง ผลกรดเกิดจากปฏิกิริยาเคมีใด สีแดง สารเป็นกรดบวกกับละลายน้ำในอากาศ สีน้ำเงิน สารเป็นกรดบวกกับอากาศ สีเหลือง สารเป็นกรดบวกกับน้ำในบ่อ สีเขียว สารเป็นกรดบวกกับน้ำในทะเล ตอบเลยค่ะ กดมา อ่ะตอบถูกกันห้าคนเลยนะคะ เก่งมากเลย ต่อไป นิรชายืนหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อใดเป็นปฏิกิริยาทางเคมีสีแดงน้ำเกลือสีน้ำเงินการเติมน้ำแข็งในน้ำอัดลมสีเหลืองสารละลายกรดไฮโดรคลอริกกับน้ำสีเขียวการทำไวน์ต่อมาค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคต่อไปมีการเปลี่ยนโอ้ชมพูนุชขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะข้อสุดท้ายนะคะต้องไวนะคะน้องตาลการเปลี่ยนแปลงใดมีการเกิดสารใหม่เกิดขึ้นสีแดงหลอมกำมะถันให้เป็นของเหลวสีน้ำเงินคั้นน้ำมะพร้าวให้เป็นน้ำกะทิสีเหลืองการย่อยอาหารของมนุษย์สีเขียวตัดเหล็กให้เป็นรูปวงกลมตอกติ๊กตอก โอเค ข้อนี้ดูลำดูลำดับกันนะคะ ลำดับที่สามเป็นของชมพูนุชค่ะ อันดับที่สองเป็นของน้องน็อตนะคะ และอันดับที่หนึ่ง แตนแตนแตน เป็นของน้องยิมค่ะ เก่งมากเลยนะคะ น้องยิม สามคนนี้ มารับรางวัลจากคุณครูมนัสนันในวันเปิดเทอมนะคะ เปิดเมื่อไหร่มารับได้เมื่อนั้นเลยค่ะ อ่ะ ก็วันนี้เราได้จบของหน่วยของที่สี่เรื่องการเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะแขวนแบบฝึกหัดไว้ในแอปพลิเคชัน ไลน์ ในกลุ่มของม สาม นะคะ ฝากนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ